สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า นำโชค ชาแนล นะครับวันนี้พามาพบกับ แนวทางลาวสตาร์ปกติ วี ไอ พี ประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆนะครับ เข้ากลุ่มไลน์ตามนี้ครับต้องการอยากจะเข้ากลุ่มไลน์เพื่อจะรับแนวทางที่ไม่ได้วางไว้ในช่อง YouTube เลขฟันตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับเอาไปวัดดวงเอาไปเสี่ยงเอาไปนำโชคกันนะครับ โดยเฉพาะรอบเย็นฮานอยทุกฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิเศษปกติ วี ไอ พี เลขปังทุกวันครับ นะก็รีบๆนะครับรับจำนวนจำกัดตาม ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้ไปดูผลของวันที่ ยี่สิบห้า กันนะคะ ปกติออก หนึ่งเจ็ดสี่ ล่าง ออก หนึ่งสาม วี ไอ พี บนออก แปดหนึ่งสาม ล่างออก แปดสอง เมื่อวานนี้ ปังมากนะครับนี่ฮะ มาทั้งสองรอบแล้วก็มาบนล่างกันเลยทีเดียว สอง มา V สาม มาปกติและ V ครับ เจาะแตกไม่เอ่ยมี หนึ่งสาม กับ แปดสอง ไม่มีนะครับได้ คนที่วิ่งคนที่รูดได้ไปนะครับ นี่ฮะ หนึ่งสาม หนึ่งสาม นี่มาสองรอบเลยนะคะแล้วก็มี แปดสอง เนี่ยรอบ V นะฮะออกเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าบนกับล่างแค่นั้นเอง อ่ะก็วันนี้นะครับขอให้ปังเหมือนเมื่อวานอีกเนาะนะครับเรามาดูเลขเด่นวันนี้กันได้แก่ห้ากับหกครับ เจาะ สองตัวนะครับ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสามครับ หกสี่ หกเจ็ด หกศูนย์ หกสาม เราเน้นไปที่ ห้าสี่ กับ หกสาม นะครับ เจาะ สามตัว สามห้าสี่ เจ็ดหกสาม สองห้าศูนย์ เก้าหกเจ็ด ครับ เข้ากลุ่ม ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะครับวันนี้ขอให้ โชคดีอีกเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับแล้วแล้วเราไปทวนกัน วันที่ ยี่สิบหก ลาวสตาร์สองรอบ นะครับ ห้ากับหกครับ เน้นสองตัวห้าสี่หกสาม เม็ดเดียวฮะ เจ็ดหกสาม ไอ ดี ไลน์ ตามนี้นะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ